ส่วนนางเอกสาวสวยอย่างคิมเบอร์ลี่เนี่ยก็ได้ออกมาเผยเรื่องราวแบบขำๆนะคะ หลังจากที่ย้ายเข้าเรือนหอคืนแรกค่ะคุณผู้ชมเธอก็บอกเลยนะคะว่าทำเอาเธอกับหมากปริญเนี่ยถึงกับไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลยนะคะ เพราะว่าเจอเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นซะก่อนค่ะ เพิ่งจะพากันย้ายเข้าเรือนหอวันแรกนะคะ ก็ช็อต feel กันเลยทีเดียวค่ะสำหรับคู่รักสุดหวานคิมเบอร์ลี่กับหมากปริญนะคะ หลังจากที่ได้กลับมาจากงานแต่งที่อิตาลีก็คิดว่ากลับมาบ้านเนี่ยก็จะพักผ่อนให้เต็มที่กับเรือนหอใหม่ใช่ไหมคะแต่ว่างานนี้คืนแรกก็มีเหตุการณ์ให้ทั้งคู่เนี่ยไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลยค่ะ เพราะว่าความแปลกที่แปลกทาง ส่วนต้นเหตุหลักเนี่ยก็คือน้องหมานั่นเองนะคะ ก็เรียกว่างานนี้คงจะต้องปรับตัวทั้งคนแล้วก็ทั้งน้องหมากันเลยละค่ะ
คนก็ก็ว้าวแล้วก็มันจะมีกิมมิคนิดนึงที่แบบเวลาพลิกการ์ดแต่ว่าคนจะไม่ค่อยพลิกใช่ไหมคะคนก็จะแบบถามว่าข้อมูลอยู่ตรงไหนจริงๆคือต้องพลิกการ์ดแล้วก็สามารถดูข้อมูลได้แล้วก็สแกนเป็น คิว อาร์ code แบบสแกนแล้วมันจะขึ้นมาเป็นแบบ เอ ไอ ขึ้นมาแล้วก็จะเป็นวิดีโอที่โคโมค่ะก็เป็นวิดีโอสั้นๆอะไรอย่างเงี้ย
ใน story ของเราใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะทุกคนก็จะแบบเอ้ยสแกนจ่ายเงินเลยปะเนี่ยมันอาจจะมีอะไรใหม่ๆแบบมีอะไรตื่นเต้นทุกวันเลยค่ะอย่างตอนนี้บ้านก็เพิ่งเสร็จเพิ่งย้ายเข้าบ้านอะไรอย่างเงี้ยทุกอย่างมันใหม่ไปหมดเลยก็เลยแบบ
เริ่มต้น
เออใช่มันเริ่มเหมือนเริ่มต้นชีวิตใหม่เลยอะค่ะ
บ้านใหม่ก็คือย้ายเข้าแล้วย้ายย้ายเข้าไปแล้ว
ใช่เมื่อคืนนอนคืนแรกค่ะ
โอ้คืนแรกเป็นยังไงบ้างคะ
ก็
ไม่ได้นอนเลย <laughs> เพราะว่าไม่ใช่อะไรนะคือหมาคิมหมาพี่เมอร์เขาไม่ชิน
แปลกที่
เขาแปลกที่แล้วเขาเห่าเรียกแบบทั้งคืนเลยอะค่ะอืมเขาก็เราก็เลยต้องลงมาดูเขาแล้วก็จะไม่ไหวแล้วตีสี่ไม่ไหวแล้วเอาขึ้นไปนอนด้วยเลย
เขาแค่แปลกที่ใช่ไหมเขาไม่ได้แบบว่าพิธีลี้ลับอะไรเนาะ
เขาเขาแปลกที่อ่ะเขาเห่าเรียกเราค่ะแบบให้ลงมาอะไรอย่างเงี้ย
คือประเดิมประเดิม
ทำไปแล้วค่ะตอนที่ทำตอนที่มั่นใช่ใช่
เรียกว่าน้องๆประเดิมเอ่อเรือนหอคืนแรกเลย
ใช่
โอ้โหออร่าเจ้าสาวจับมากๆนะคะ สวยมากๆเลยนะคะคิมเบอร์ลี่